่างๆทั้งการตรวจดูกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คนร้ายจะใช้หลบหนีและพิสูจน์ทราบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุด้วย ซึ่งยังไม่ทราบถึงสาเหตุที่คนร้ายลงมือและยังไม่ตัดประเด็นการก่อเหตุทิ้ง ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่สถาบันการศึกษาที่มีความขัดแย้งเพราะยังไม่ตั้งข้อสันนิษฐานส่วนจากการสอบพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัวจึงต้องขอให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงและจับตัวคนร้ายได้ก่อน อย่างไรก็ตามกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ได้มีการวางมาตรการป้องกันและแนวทางการรักษาความปลอดภัยไว้แล้วเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก และในวันพรุ่งนี้พลตำรวจตรีธิติราช หนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะประชุมเร่งรัดในเรื่องนี้อีกครั้งที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล สั่งตำรวจเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกหนักเพื่อช่วยระบายรถในภาวะฉุกเฉิน จากสถานการณ์ฝนตกหนักในทุกพื้นที่พลตำรวจโทเรืองศักดิ์ สฤษดิ์เอกผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลงานด้านการจราจรกำชับกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสถานีตำรวจในเขตปริมณฑล 5 จังหวัดเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฝนตกหนักพร้อมสั่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 5,000 นายร่วมกับตำรวจในโครงการพระราชดำริและสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตจัดชุดเคลื่อนที่เร็วออกช่วยเหลือประชาชนหากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินหรือรถเสียเพื่อให้การจราจรคล่องตัวสัญจรได้สะดวกมากขึ้น ในส่วนของประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนขอความร่วมมือเตรียมความพร้อมตรวจสอบหรือสำรวจข้อมูลและเส้นทางต่างๆและตรวจสอบสภาพการจราจรเพิ่มเติมก่อนออกเดินทางและสามารถแจ้งปัญหาหรืออุบัติเหตุได้ที่สายด่วน 1197 ตลอด 24 ชั่วโมง
ผู้หญิงเหยื่อของความรุนแรง มักถูกกระทำทารุณกรรมทั้งร่างกายจิตใจและทางเพศ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่เป็นปัญหาสังคมที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงเวลาแล้วที่ผู้หญิงจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่วแน่ที่จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเฉียบขาดและจริงจัง และพร้อมร่วมยุติความรุนแรงต่อผู้หญิง
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติระบุกรณีนายสมชัยศรีสุทธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเตรียมเสนอให้มีการพิจารณาเอาผิดตนและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีการมอบเงินเยียวยาให้ตำรวจที่เสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ดูแลการรับสมัครผู้มาลงรับสมัครเลือกตั้งสสที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2556 เพราะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้งนั้นยืนยันเงินทั้งหมดไม่ใช่เงินของอดีตนายกรัฐมนตรีแต่เป็นเงินของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่รวบรวมมาจากตำรวจและประชาชนจำนวน 5 ล้านบาทก่อนจะให้ตนเป็นตัวแทนมอบให้กับครอบครัวตำรวจที่เสียชีวิต ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานระบุหลังการปรับลดราคาจำหน่ายน้ำมันเบนซินลงภาครัฐก็จะใช้เงินของกองทุนน้ำมันเข้าไปชดเชยให้กับผู้ค้าน้ำมันที่ยังมีน้ำมันเบนซินอยู่ในคลังสำรองใต้ดินของทุกปั๊มน้ำมันรวม 19,000 แห่ง โดยในคืนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของกรมธุรกิจพลังงานกรมการค้าภายในจังหวัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศออกไปตรวจเช็คสต็อกน้ำมันของปั๊มน้ำมันทุกแห่งตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาของเช้าวันที่ 19 สิงหาคมนี้ก่อนนำมาคำนวณเพื่อจ่ายเงินชดเชยคืนให้กับผู้ค้าน้ำมันคาดต้องใช้เวลาภายใน 90 วัน ส่วนจะเป็นวงเงินเท่าใดยังไม่สามารถระบุได้เพราะต้องรอผลการตรวจสอบก่อน ติดตามข่าวจากศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติครั้งต่อไปในต้นชั่วโมงหน้ากับผมวราวุฒิจิตมั่นสวัสดีครับ
จบการเสนอข่าวจากศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สนับสนุนรายการโดย Happy Home Furniture ทุกดีไซน์ที่คุณอยากได้ ตลาดใหม่คาแคร์แอนด์เซอร์วิสล้างรถเคลือบสีฟอกเบาะเช็คซ่อม เติมน้ำยาแอร์รถยนต์วันนี้ต้องที่ตลาดใหม่คาแคร์แอนด์เซอร์วิส
ที่นี่สถานีวิทยุกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 สื่อเสรีเวทีชาวบ้าน FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดพัทลุง และสื่อเสรีเวทีชาวบ้าน FM 91.75 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดสตูล พร้อมสถานีวิทยุในเครือข่าย FM 97.0 เมกะเฮิรตซ์จังหวัดสงขลา สร้างสรรค์รายการโดย บริษัทสถานีวิทยุ FM 97.0 จำกัด
ร้านอาหารหลานตาจวงอยู่ตรงเขต 8 นะครับ เข้าทางซอยสอนนรินทร์ก่อนถึงปั๊มปตทเขต 8 เข้ามาด้านใน อาหาร ขายดีที่นี่มี แกงส้มปลากดปลาสดๆนะครับ ไข่เจียวห่อหมก หมูทอดหลานตาจวง ทีเด็ดหลานตาจวง
สบายๆนะครับ 11 นาฬิกาจนกระทั่งถึง 5 ทุ่มตอนกลางคืน หิวข้าวตอนกลางวันหรือตอนเย็น ผมยืนยันครับ แกงส้ม แกงเลียง น้ำพริก ที่นี่อร่อยจริงๆครับ แล้วมาเจอกันที่หลานตาจวงนะครับ
อาหารถูกปากบรรยากาศถูกใจ สนใจสำรองจองโต๊ะได้ที่ 074-255-090 หรือ 098-019-3810
อร่อยจริงๆ
ธุรกิจของท่านจะก้าวไกล มอบความไว้วางใจให้เรา คลื่นมหาชนคนรักสงขลา FM 97.0 MHz สื่อโฆษณาที่มาตรฐาน ด้วยทีมงานนักจัดรายการผู้มีจิตอาสา พร้อมที่จะรับใช้ให้ธุรกิจของคุณสู่เป้าหมาย ติดต่อได้ที่คุณนกสิริพร 0867521032
บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะ บุ๋มเป็นคนผิวแพ้ง่าย จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสารธรรมชาติและปราศจากสารเคมีเท่านั้น และลองคอสเปเซรั่มนำเข้าจากประเทศเกาหลี เป็นผลิตภัณฑ์ที่บุ๋มวางใจ ลองคอสเปเซรั่มจะช่วยบำรุงฟื้นฟูและยกกระชับผิวหน้า จนบุ๋มสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ลองคอสเปเซรั่มตอบโจทย์ทุกปัญหาที่บุ๋มต้องการจริงๆค่ะ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0988538717 0988538717 ถ้าไม่ดีจริงบุ๋มไม่แนะนำค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีและฝีมือเป็นของคู่กัน Masterpiece and Crochet
ศูนย์รวมงานออกแบบผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ งานสื่อชุดนิทรรศการ สินค้าพรีเมียม และของที่ระลึก เสื้อยืด เสื้อโปโล และงานปักจักรด้วยระบบคอมพิวเตอร์
Masterpiece and Crochet สร้างสรรค์ด้วยไอเดียทุกชิ้นงาน คำว่าดีสำหรับเราไม่ใช่ สำหรับเราต้องดีกว่า Masterpiece and Crochet
Masterpiece and Crochet คำตอบของงานทันสมัย และเทคโนโลยี 074 221 122
1
2
3
4
เฮ
เฮอะไร ต้อง5นับใหม่นับใหม่
1
2
3
4
เฮ
เฮอีกแล้วเฮ้ย
วันนี้เป็นใครก็เฮ dtac รายเดียวกล้าให้ใช้ 4 เดือนฟรี 1 เดือน กับแพ็กเกจสมาร์ทโฟน เน็ตไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่าย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่าย หรือเปลี่ยนเป็นรายเดือน
ใช้ 4 เดือน ฟรี 1 เดือน
เฮ้ ที่ dtac ทุกสาขา
เราคือส่วนหนึ่งของสังคมไทย บริษัทสยามไฟเบอร์บอร์ด ขอสนับสนุนการสร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ขอเป็นหนึ่งในจิตอาสา สนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้าให้กับชมรมอาสาคลายทุกข์ สถานีวิทยุ FM 97.0 เพื่อการสร้างสรรค์สังคมให้ยั่งยืน
หนึ่งเดียวของโลกกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดน้ำมันให้กับรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ Discovery Discovery ผลิตภัณฑ์ช่วยประหยัดน้ำมันรถจักรยานยนต์ที่ได้รับรางวัล Product of the Year จากสหรัฐอเมริกา ได้รับการรับรองคุณภาพจากประเทศชั้นนำทั่วโลก และยังเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเครื่องยนต์ของท่านดูเหมือนใหม่ พิเศษจากราคา 1,250 บาท ลดเหลือ 950 บาทเท่านั้น พร้อมจัดส่งถึงบ้านหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย สนใจติดต่อคุณนกสิริพร โทร 0873335557 หรือ 0873335559 รับประกันคุณภาพภายใน 7 วันไม่ดีจริง ยินดีคืนเงิน
สื่อเสรีเวทีชาวบ้าน สร้างสรรค์รายการโดย บริษัทสถานีวิทยุ FM 97.0 จำกัด ควบคุมการผลิตโดย สถานีวิทยุกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 สนใจลงสปอตโฆษณา หรือเช่าเวลาติดต่อ 087 333 5557